IRPC ครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ อืม ตัวนี้ผมคุ้นเคยดี พลังงานครับ IRPC เป็นโรงกลั่นอยู่ระยองนะครับ ปิโต ปิโตนะ สายน้ำมันต้องมีนะครับ ดูผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ IRPC ครับ อืม รายย่อยเหมาไปแล้ว ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห รายใหญ่ไม่ใช่ใครอื่นครับ พี่ปอเรานี่เอง แล้วก็ไทย ดี วี อาร์ นะครับ แล้วก็บริษัทในเครือนะครับ ประกันสังคมเจ๊เขาก็อยู่ด้วยนะครับ มีบุคคลด้วยนะครับ มีบุคคลด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทใหญ่ๆถือเยอะนะครับ โรงกลั่นนะครับ โรงกลั่นนะเนาะ ดูงบการเงินใน IRPC หน่อยครับ นี่ก็เริ่มจะเยอะแล้วนะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ สินทรัพย์รวม แสนเจ็ด นะ ติดลบมาสองปีครับ ปี หกสอง และ หกสาม นะครับ หุ้นแบบนี้ผมติดลบไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ เพราะเรารู้พื้นฐานบริษัทเนาะ ปันผลก็พอมีก้อมแก้มครับ แต่ก็ไม่เยอะนะ เล่นส่วนต่างราคาดีกว่านะครับ ดูกราฟ IRPC ครับ ราคาปัจจุบัน สี่บาทสิบสี่ สตางค์จอเบรกจอเบรก ราคาเส้น สามร้อย วัน เฮ้ย เส้น สองร้อย วันนะครับ สามบาทสามสิบสาม สตางค์นะครับ เส้น สองร้อย วันมาไงวะ จะขำไปไหนนะครับ ราคาปัจจุบัน สี่บาทสิบสี่ สตางค์นะครับ ราคาเส้น สองร้อย วัน สามบาทสามสิบสาม สตางค์นะ จอเบรกจอเบรกแล้วนะ ดูภาพใหญ่หน่อยครับ อือหือ ลงไปยังกับลงกันปิดกิจการ ตีตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมันตีไม่ถึง เข้าตลาดปี คาดว่าจะ หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับ สร้างดอยไว้ให้จ้า สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง และปรับฐานเตี้ยสุดอยู่ เจ็ดสิบสาม สตังค์ครับ และสร้างดอยอ่อนๆไว้ให้อีก สิบสามบาทแปดสิบสาม สตังค์ครับ และมีอ่อนกว่านั้นคือ สิบ บาทแปดสิบสอง สตังค์ครับ ปรับฐานครั้งล่าสุด บาทเจ็ดสิบหกสตางค์ครับ มีแนวรับใกล้ๆนั้นเป็นบาทเจ็ดสิบหกเท่ากันนะเห็นไหม บาทเจ็ดสิบหกเท่ากันโอ้โหลงมายังกับรู้อะไรนะครับ มองดูแล้วก็บีนดอยน้อยๆอยู่ครับ แปดบาทสามสิบห้าตังค์เนี่ยมองแค่นี้เรามองแค่นี้ แต่ถ้า IRPC ขึ้นถึงแปดบาทเนี่ยโอ้โหตลาดก็คง พันแปดร้อย แล้วครับตอนนั้นนะ ตีเส้นเทรนเส้นกดจากแปดบาทสามสิบห้าสตางค์ลงมาบาทเจ็ดสิบหกครับ โอเค ปรับเป็นเดย์ จัดทรงเส้นเทรนก่อนครับจัดด้านบนก่อนนะ ถ้าผ่านไปแถวระยองก็จะเห็นโรงกลั่นเขาครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ เส้นเทรนเส้นกด เดี๋ยวนะครับ บอกพร้อมเส้นสองร้อยวันครับ ในราคาขาขึ้นคือ ประมาณสองบาทเจ็ดนะ ประมาณสองบาทเจ็ดนะสองบาทหก สองบาทเจ็ดประมาณนี้ครับ แล้วก็มีเปิดแก็บให้เห็นด้วยนะครับ นี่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 ครับ เห็นไหม บอกพร้อมกันเลยนะครับบอกพร้อมกันเลยนะเส้นกดอาจจะบอกไวกว่านิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็พอๆกันนะครับ เราให้นายเท่ากันนะ โอ้ยมันจะเห่าแรงนานี่ จับไปต้มทะบ่มากูเนี่ย นะครับ แมวไม่ดุครับแมวเรา <laughs> อ่านแนวรับแนวต้านครับตอนนี้เทรนของโรงกลั่น IRPC เราเนี่ย เขา sideway อยู่กรอบนี้ครับสี่บาทสามสิบ กับ สามบาทยี่สิบสี่ตังค์ แต่ก็ไม่ควรหลุดสามบาทสามสิบสามสตางค์นะมันเป็นราคาเส้นสองร้อยวันเนาะบอกไว้ก่อนว่ามัน sideway อยู่กรอบนี้ครับ ถ้าเขาเลือกทางแล้วเบรกสี่บาทสามสิบเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปอีกกรอบนี้เลยกรอบนี้กี่บาทล่ะ สามบาทยี่สิบสี่ถึงสี่บาทสามสิบอ่ะอ่าคุณลองคิดเอา ประมาณก็เกือบเกือบบาทนะหรือบาทกว่าๆนะนะครับ ขึ้นไปได้อีกหนึ่งบาทนะครับขยับตัวไปเรื่อยๆนะนะครับแนวรับใกล้สุดของ IRPC คือ สี่บาทครับสี่บาทนะ แนวรับถัดลงมา สามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ครับ แนวรับหลังพิงฝาที่ไม่ควรให้หลุดครับสามบาทหกสิบแปดสตางค์นะ อ่าประมาณนี้นะครับ แนวต้านสั้นๆก็มีครับ สี่บาทสิบหกสตางค์นะ ถ้า IRPC เลยสี่บาทสามสิบเนี่ย ก็เจอ ก้อนเล็กๆตรงนี้ก่อนนะครับ ก้อนเล็กๆตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ อ่าเจอกองนี้ก่อนเลยนะครับ โอเค กองนี้มันเล็กครับแต่กองข้างบนเนี่ยใหญ่ เนี่ยกองเนี้ย กองเนี้ยมันแท่งเทมมีนิดเดียวแต่กองเนี้ยครับเนี่ยแถบเนี้ยกองเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผ่านยาก อันเนี้ยผ่านยากไม่ต้องไปดูข้างบนนะอันเนี้ยผ่านยากนะ แต่ผมจะตีแนวต้านไว้ให้ก่อนเลยนะครับ เผื่อตลาดเขาบ้าพลังไง นะครับตลาดเขาบ้าพลัง ตาม paper ทุก paper ก็มองพันหกกันแล้วนะครับมองพันหกกันแล้ว เราก็ เราก็ไม่ค้านครับพันหกก็พันหกนะ เราก็ดูหุ้นเป็นตัวๆไปครับนะ ปั้นพอร์ตจากหุ้นที่ไม่เกินห้าบาทก็จะดีครับ เราจะได้มีจำนวนหุ้นมากหน่อย เมื่อสักครู่เข้าไปอ่านคอมเมนต์ของสมาชิกนะครับเขาบอกว่าหุ้นแพงแพงหมายถึงว่า สมมติหุ้นตัวหนึ่งห้าสิบบาทอะไรเงี้ยครับเราไม่สามารถ หมายถึงผมนะ ไม่สามารถซื้อเป็นแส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 นหุ้นได้ครับ มันไม่มีงบนะครับมันใช้เยอะนะครับ แต่ถ้าหุ้นราคาเนี้ยครับราคาแบบ IRPC เนี่ย ซื้อแสนหุ้นมันก็ยัง ก็ยังพอหมดเนื้อหมดตัว ไม่ใช่ ก็ยังพอไหวครับยังพอไหวนะแต่ก็จะถือไม่ได้หลายตัวนะแต่ถ้าหุ้นบาทสองบาทอะไรเงี้ยมันก็จะได้เยอะขึ้นไงมันจะได้เยอะขึ้นความรู้สึกผมนะ นะครับประมาณนี้นะ นะครับ สรุปแผน IRPC ครับ แนวรับแรกสี่บาทแนวรับ ต่อไปสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ครับแนวรับหลังพิงฝาอยู่สามบาทหกสิบแปดสตางค์นะไม่ควรหลุดและไม่ควรรอถึงสามบาทยี่สิบสี่ตังค์ครับเพราะว่าถ้าหลุดสามบาทสามสิบสามตังค์เนี่ยมันก็จะปรับตัวเป็นขาลงนะครับ แนวต้านแรกสี่บาทสิบหกตังค์ราคาปัจจุบันสี่บาทสิบสี่สตางค์นะ แนวต้านถัดไปสี่บาทสามสิบและสี่บาทห้าสิบครับถ้าผ่านได้เจอกันสี่บาทเจ็ดสิบหรือว่าห้าบาทกลมๆก่อน กลมๆก่อนเลยนะครับคือตรงนี้ก่อนนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก่อนนะแล้วต่อไปถ้าเกิดผ่านห้าบาทสามสิบได้เนี่ย ก็เจอกันหกบาทกลมๆก่อน แต่ก็ ไอ้หกบาทเนี่ยครับอือหือกองนี้เลยเนี่ย หกบาทนี้ก็น่าจะใช้เวลาซับแรงขายกันนานครับกองนี้เลยนะ ถ้าหกบาทได้ก็เจ็ดบาทครับเอาทีละบาทเนาะเจ็ดบาทได้ก็เจ็ดบาทแปดครับไม่หวังถึงแปดบาทนะ นะครับ ตอนนั้นตลาดก็คงสูงแล้วนะครับตลาดก็คงสูงแล้วนะเพราะว่าหุ้นพลังงานเนี่ยเขาดันกันตามราคาน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ตามเทรนตลาดด้วยเขา เขาอะ เขาไม่อยากให้เราทุนตรงนี้หรอกครับ เพราะ IRPC เป็นต้นเทรน เห็นไหม IRPC ตั้งเป็นต้นเทรนอยู่ ตรงนี้ก็ต้นเทรนอันดับแรกนะครับ step หนึ่งอันนี้ step สองนี่คือต้น trend step สองนะครับ IRPC เขาไม่อยากให้เรามีต้นทุนราคาหุ้นตรงนี้หรอก เขาอยากให้เรา มีต้นทุน ราคาหุ้นแถวนี้หรอก อืม ประมาณนี้นะครับ ถูกไหม จบแผน IRPC ครับ โรงกลั่นระยองที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ